วัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่แอนไหมครับ นี่บ้านพี่แอนใช่ไหมครับผมขออนุญาตนะครับมาเราเป็น สื่อเพื่อบันเทิงอะครับ
อ่ะสื่อเพื่อบันเทิงคือยังไง
ดาราวันนี้ครับผม
อ๋อดารา
อ๋อพอดีแบบ
รายการเหรอคะ
ใช่ครับรายการ
ยินดีค่ะเปิดบ้านค่ะเปิดบ้าน
ครับผมขออนุญาตนะครับมาแบบจู่โจม
ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่แบบให้ดูอันนี้คือเพิ่งได้ดูเหมือนกันเพราะว่า คือเราให้โครงการดูแลแล้วก็มีพี่แตนนะคะมาช่วย
คือเราได้ มีการร้องเรียนโอ้ไม่ใช่ร้องเรียนเนาะ
ต้องเรียนอะไร
ก็พยายามที่จะสืบนะครับว่า บ้านพี่แอนอยู่ตรงไหนนะครับพอดีเราก็มาซุ่มซุ่มทุกวันเลยนะครับพี่รู้ไหมผมมา
ซุ่มเลย
จอบจอบซอมซอมอยู่แถวแถวเนี้ยทุกวันแล้วครับเห็นพี่แบบขับรถเข้ามาก็เลย แหล่นตามมาเลยนะครับ
โอ้เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นขั้นตอนของการตรวจบ้านอยู่
เริ่มจากหน้าบ้านก่อนได้ไหมครับพี่แอนครับผมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ได้
เริ่มจากหน้าบ้านก่อนเลยนะครับ
คือเฮ็ดคักเถอะ
ครับ
เปิดประตูใหม่ก่อน
เอาพี่แอนเปิดประตูใหม่ได้ไหมครับผมเปิดประตูใหม่
โอ้
แล้วก็สวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้นะครับ บ้านแอนอรดีอะไรก็ว่าไปบ้านนี้มีอยู่กันกี่คนครับพี่ครับ
เริ่มต้องอันนี้ก่อน สวัสดี
เอาสามสี่
สวัสดีค่ะโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน แอนแฟนคลับ
อืม
ก็ นี่นะคะ
เดี๋ยวดูเราดูบ้านเลขที่ก่อนนะครับ
แม่ดูแม่ดูว่า
588/216ครับพี่
เชิญค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูบ้าน
ครับ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ ถ้าในตัวบ้านอ่ะก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจบ้านอยู่นะคะแต่ว่าก็มีเล็กๆน้อยๆที่ยังจะต้องแก้ไข
เอาวันนี้มาตรวจบ้าน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นการนัดตรวจครั้งที่สองแล้ว
เข้าหน้าบ้านได้ไหมครับพี่ ผมถือผมไม่ชอบเข้าหลังบ้านครับ
ลองดูก่อนนะคะว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่านะคะ
ถ้าเปิดไม่ได้พี่ก็ต้องเข้าไปเปิดหลังบ้านมาเปิดหน้าบ้านให้ผมนะครับ
ดูท่าทางเจ้าของรายการนี้จะเยอะนิดนึงนะคะ
ใส่
น้ำมาเปิดข้างในก่อน
เปิดบ่ได้
บริการ
โอ้บ่ได้เข้าพอดี เดี๋ยวเข้าข้างหลังก็ได้ครับพี่โอ้เดี๋ยวพี่ เจ้าของบ้านเป็นศิลปินเนาะ
ประตูสิพังก่อน
เข้ามาเถอะจริงว่า
ใส่เกิบเข้ามาได้ไหมครับ
ได้ค่ะนั่นเปิดได้หรอ
เอาเปิดได้แล้วเอาไปเข้าใหม่ครับผมไปเข้าใหม่เปิดใหม่นะครับผมเปิดให้ทางรายการของเราใหม่นะครับ
เข้าใหม่
เปิดใหม่นะครับพี่โอ้ยจ๊ะเอ จ๊ะเอ ใส่เกือบได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โห ดูกว้างมากเลยนะครับ
72ตาราง กับพื้นที่บ้านของเรานะคะ
มีห้องว่างไหมครับพี่
มีค่ะ
ห้องไหนครับ
ห้องว่างค่ะ อันนี้พี่แต่นะคะ
ว่านี่พี่แต่ดีใช่ไหมครับ
FC ของเรา
โอ้โห ห้องโอ้ยของว่างไหม
พี่สนใจไหมคะ
พี่มัน ทำไมพูดกับ
อันนี้เป็น
พิธีกรรายการแบบนี้
ที่เขา รอยังไม่ได้ทำ
ไปดูข้างบนก่อนได้ไหมครับ
แล้วทำไมเขาตัว
บันไดสแตนเลส
ก็วันนั้นหนูมาก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ไม่แค่พื้นแล้วก็มี ก็เป็น
อื
ห้องนอนสองนะคะ
ม โอ้ยอิจฉามากเลยนะครับพี่ ทำไมบ้านสวยอย่างนี้ครับ
โอ้โห ห้องน้ำใหญ่ เป็น
อันนี้ห้องอะไรครับผม
ห้องน้ำค่ะ
ไม่ใช่ห้องตรงนี้อ่ะ
ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็น
ซูเปอร์ ห้องน้ำซูเปอร์เล็ก
นี่เป็นห้องนอนใหญ่
นอนใหญ่นอนคนเดียวเหรอครับพี่
ก็ ค่ะอ้าวก็รับสมัครคนมานอนด้วยอยู่ค่ะโอ้
โอ้โห มันห้องกว้างขนาดนี้พี่อยู่คนเดียวไม่กลัวผีเหรอครับ
กลัวค่ะกลัวแมงสาบ กลัวแมงสาบค่ะพี่
พี่ต้องหาคนมาแบบมา
หาให้หน่อย
ไล่แมลงสาบนะครับ
หาให้หน่อย เพราะว่าถ้านอนคนเดียวก็คือมันกว้างไปค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
แต่ชอบหนูชอบสีกระเบื้อง
ติดกระจก ใส่กระจกกั้น
มัน
เขามีใส่ให้เหรอครับ
สีมันไม่ดี
ห้องนี้เป็น แต่ห้องนี้เราปิดเองได้ครับใช่ ปิดเลย
เลย
จริงๆก็อยากได้ซิงค์แบบใหญ่ๆอยู่นะ
ของนอนหน่อยก็หน่อยดิ
คือบ้าน
บ่หน่อยเด้อนี่
ใช่ห้องนี้ก็ยังกว้าง
ตอนมาดูตอนเริ่มที่เขาแบบเป็นโครงสร้างมันดูเหมือนแคบๆนะแต่พอแบบเคลียร์ทุกอย่างแล้วมันก็กว้าง
ใช่ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวค่ะอันนี้ก็ให้น้องเขาออกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ built-in
อืม
built-in ห้องนี้จะเป็นห้อง walk in closet อ่านออกเสียง
Walk in closet
นี่เป็นห้องแต่งตัวโดยตรงเก็บเสื้อผ้าโดยตรง
นี่
เก็บเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นห้องนอน
สีชมพูไหม
ของนอนน้องโรเล็ก ของนอนน้องโรเล็ก
โลเล็กตรงของสีชมพูได้หมดโลเล็กมันหมักสี
แม่นพี่บอยอะไปเดินดูตรงที่เขา built-in สีโทนสีชมพูเนี่ย แต่มันน่ารักจริงเนาะห้องนั้นเนาะน่ารัก
ชมพูอะ
เออ
บอลมาช่วยไล่แมลงสาบเอาผมขอสมัครแบบ จับแมลงสาบได้ไหม พี่บ้านพี่นี่ อาจจะมีแมลงสาบเยอะนะฮะ
มีหลายห้องเลยพี่ เผื่อพี่แบบว่าอยากมาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเนาะเปลี่ยนคำพูดเร็วจัง มันสวยครับนี่ชั้นสองนะครับก็จะมีสามห้องนอน
สี่ห้องนอนอ๋อชั้นสองก็มีสามห้อง สองห้องน้ำ
อันนี้เราแบบวางโซฟาตรงนี้ก็ได้
อันนี้จะเป็นหิ้งพระค่ะ แต่ว่าหนูให้น้องบิ้วแบบที่มันจะเป็นฝากั้นก็คือ ไม่เชิงว่าเป็นห้องน้ำ
ไม่ให้
หมายถึงว่ามันจะมีฉากกั้นแต่ว่าหมองพระจะอยู่ฝั่งนี้
อืม อืม
มันจะดูไม่รู้เลยว่าแบบอยู่ข้างห้องน้ำ
อืม
แต่กับในบน เอาเอาเวลาเอาให้เบิ้งมาเบิ้ง
อะไร
เดี๋ยวหนูคุยกับพี่เขาก่อนพี่เดินว่า
อ๋อ ได้ได้ ครับ โอ้